พาไปดูพฤติกรรมมันชวนให้สงสัยนะครับว่ามันแปลกแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับมีตำรวจจราจรมาดักรถตรงนี้อยวว่วิ่งแล้ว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 นะวิ่งแล้ว,ว เดี๋ยวอา้าวไปไหนเดี๋ยวพี่พี่ฮะไม่ติดป้ายออกไปทางไป<ช>เอเอแล้วแล้วกี้แล้วกี้คือมาดักประชาชนอยู่ตรงเนี้มาดักเพื่ออะไรคุณต้องอำนวยความสะดวกในการจราจรเออแล้วคุณมาดักตอนที่เขารีบเร่งรีบจะไปทํางานนี่มามาทําเพื่ออะไรแล้ววิ่งหนีทำไมเกี้ฮะคณวิ่งหนีทำไมเขียนเขียนใบทางให้เขา เออลอกมาดักนี่จริงๆคุณต้องอำนวยความสะดวกในการใช้รถเป็นเจ้าพนักง,งานจราจรแล้วมาดักตามอย่างเงี้ยฮะจราจรเขาให้อำนวยความสะดวกแล้วคุณมาดักหน้าดักหลังอย่างเงี้ยช่วงที่คุณกังเขากำลังเริ่มเร่้งทำงานเนี่ยอะ ไปแล้วเนะจราจรของจราจรกลางนะครับเนี่ยแยกประเวศนะครับมาดักหน้าดักหลังชาวบ้านนะกี้นี่เห็นบอบอกกันแล้วว่าคุณนนพัดมาไม่เข้าใจนะครับ เช้าเช้านะครับคนเร่งรีบที่จะไปทํางานแทนที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไม่ใช่อ่ะครับนะจะทํายอดเยอหรือว่าจะยังไรนะอ่าพอเห็นกล้องเราวิ่งหนีเลยนะหาตัวไม่เจอนะเนี่ยน,นี่นี่นี่คือการทํางานที่ผมสงสัยมากเลย นะครับตรงนี้ลงมาจากมอเตอร์เวย์นะครับเอ่อมาจากบางปะอินหรือว่าระยองชนบรุรีพอจะลงประเวทนะครับก็จะมาอยู่เทิร์นตรงนี้นะครับมาอยู่เทิร์นตรงนี้ปุ๊บก็จะมาเจอสองนายมายืนดักตรงเนี้ยจอดรถขวางหน้าบ้านเขาด้วยทางเข้าออกหน้าบ้านเขาเนะี่ยนี่คือนี่คือตำรวจนะครับตำรวจจะาจรได้รับมอบหมายให้ให้ให้ทำอะไรอะครับ ทำหน้าที่อะไรนะครับนี้เด,ดเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองขับรถตามดูพฤติกรรมรวจดเหล่านี้ดูนะครับสงสัยหลายครั้งแล้วชาวบ้านลองเรียนมาเ,อเยอะแยะไปหมดว่าพฤติกรรมของพวกท่านมันเป็นที่น้าสงสัยนะครับมันเป็นที่น้าสงสัยเราพาประชาชนหนีไปไหนแล้วไมปโลกเงี้ยเนอะ วิ่งขึ้นรถหนีมันมีที่ไหนอะครับตำรวจหนีไปท่านชนมีการตรวจสอบปงสัยและตรวจสอบได้นะครับเ,เดี๋ยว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 ลองตามดูนะครับว่าจะอยู่มุมไหนเช้าเช้ามาเขาให้อำนวจความสะดวกรถจะขึ้นมาเตอเวย์มาดักจับนะครับนะี่ผมเห็นแล้วว่าพฤติกรรมอย่างเงี้ยเป็นมาอย่างนี้นานแล้วนะครับ เนี่ยมาดักตามมุมอับอย่างเงี้ยนะอ่ามาดักตามมุมอับขึ้นมาตะเวไปก็จะเจอทางหลวงไล่กวดนะครับจัดสรรปันส่วนกันยังไงเอาอำนาจที่รัฐเขามอบให้แล้วมาทำทำอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณบอกว่าคุณใช้อำนาจรัฐนะครับตรงนี้เป็นมุมทางโค้งนะ ข้างบนเนี่ยข้างล่างนี่ถนนเส้นนี้อยู่ใต้สะพานนัก็คือถนนอ่อนนุชละกกะบางนะครับอ่าแล้วเขามาดักตรงมุมอับเนี่ยพอชาวบ้านนะถ้ารถบรรรถรถบิ๊กอัพนะถ้าถ้าขึ้นทางมอเตอร์เวย์ถ้าไม่มีหลังคาแล้วมีคนนั่งท้ายกระบะขึ้นไปก็จะเจอตำรวจทางหลวงอ่ารออ่าเจ้านั้นก็ไม่ใช่เจ้าพนักงานจระจรแต่หยุดรถได้เอา การส่งมอบงานการแบ่งแบ่งงานกันนะฮะแบ่งส่วนราชการเนี่ยเขาไอ้นี่เอาไว้ชัดเจนว่าตำรวจทางหลวงมีหนะ้าที่ทำอะไรบ้างไม่มีครับท่านไม่ได้รับมอบให้เป็นเจ้าพนักงานจราจรนะครับเป็นตำรวจก็จริงแต่สังกัดกระทรวงคมนาคมสังกัดกรมทางหลวงใช่ไหมเพราะนั้นไม่เกี่ยวเลยกับการจราจรถ้ามีการร้องขอให้มาช่วย สกัดจับโน่นนี่นั่นคุณยังไปตำรวจอยู่นะครับต้องเข้าใจในเนื้อหาของระเบียบและขั้นตอนการปฏิบัติด,ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับตำรวจตะกี้นี่พาพาชาวบ้านหนีนะครับใบสั่งก็ไม่เขียนใบสั่งก็ไม่เอามาเออใบสั่งไม่มีสักคนน่ะวิ่งหนีอะงี้ขึ้นรถหนีเลยนะครับเห็นกล้องขึ้นรถหนีเลย เอา,เ,อาเดี๋ยวค่อยดูเนี่ยเดี๋ยวนี่พฤติกรรมแปลกๆของตำรวจประเทศไทยมันมีอย่างนี้จริงๆ <laughs> นะครับ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปิดกล้อง <laughs> เดี๋ยวจะไล่าตามให้ดู <laughs> นะครับขอบคุณแลยทวัสดีครับ